รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ เก๋งมือสองนะคะ ราคาหลักหมื่นค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์สมบูรณ์ดีนะคะ เป็นสีบรอนซ์มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ รถ Nissan Almera ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาตัดเงินสด แปดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี ส่วนสีสันมีริ้วรอยกันบ้างนะคะ ภายในกว้างค่ะ ใช้งานได้สะดวก กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ รถไม่เคยแก๊สนะคะ คันนี้พร้อมใช้ได้เลยค่ะ แปดหมื่นสามพัน บาท เจ้าของขายเองอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ เอกสารพร้อมชุดโอนครบเลยค่ะ สนใจทักคุยหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อโดยตรงด้วยตนเองตามเบอร์โทรใต้คลิป เน้นโทรก่อนนะคะ เพื่อจะได้อัปเดตสถานะของตัวรถค่ะ ก่อนออกเดินทางนะคะ แอดแนะนำเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ